สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ VG-V Deck List นะครับ เฮ้ย Deck Profile สิ คลิปก่อนเราพูด Deck List หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ แต่ที่เป็น Deck Profile เนาะ Deck Profile หรือ Deck List สิ จำไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่า วันนี้ครับอยู่กับ clan Gear Chronicle นะครับ ของชุดใหม่ เนาะ Chrono Tiger Rebellion นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราใส่ลงไปใน deck นี้บ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมบอกแต่ละชุดที่ต้องหานะครับ ถ้าใครจะจัดตามนี้เนาะ อย่างแรกเลยเราเหมาเกรด3เกรด4เลยเพราะว่า นี่มันน้อยนะครับ มีแค่8ใบรวมกันแล้ว8ใบนะครับ ก็คือ VR Chrono Tiger Rebellion แล้วก็ Chrono Fang Tiger ตัวนี้เราไม่บอก skill มากเนาะแต่ละคนอาจจะรู้จักแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ใช่เราก็อธิบายดีกว่าเนาะ เทคนะครับ ถ้ามันตีออกผลตามจำนวนการ์ดบนมือที่มีนะครับ ก็คือ5ใบ ถ้ามี5หรือน้อยกว่า retire rear guard คู่แข่ง2ใบนะครับ3ใบ แถวหน้า3แถวหน้าของเรา3ใบบวกหมื่น1ใบคว่ำ dam ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ได้ skill guardian คู่แข่งลบ5,000จนจบ turn นะครับ ทุกตัวตีลบ5,000หมดเนาะง่ายๆง่ายๆคือถ้าเรามี1ใบก็คือออกผลแม่มทั้งหมดนะครับ มีใบเดียวออกผลแม่มทั้งหมดนะ ส่วนโคโนแฟงไทเกอร์อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เทคบน stride เนาะ stride ก็รู้ๆอยู่แล้วก็คือ ทิ้งมือ1ใบนะครับ ทิ้งมือ1ใบผลรวมเกรดเป็น3หาเกรด4ลงมา ride นะครับ จบ turn ride กับ ride ตัวเองในสภาพ rest นะครับ ต่อ skill ล่างครับ ถ้าโดนตัวนี้ stride หรือ ride ทับนั่นแหละ ก็เรียกว่าเป็น stride skill เนาะ skill ฐาน ถ้าโดน ride ทับ ทิ้งมือ1ใบ van บวกหมื่นบวกคีแค่แหละเทคมันง่ายๆนะครับ deck นี้เป็น deck อย่างที่ปกคลิปบอกไปเลยคือ ไม่เน้น skill นะ ไม่เน้น skill play ครับ เน้นดวงร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์คือเน้นดวงนะครับ เน้นดวงมือน้อยนะฮะ อ่ะ เกรด2ครับโคโนไบไทเกอร์ใบนี้นะครับ4ใบ เกรด2แล้วอย่างละ4แหละเนาะก็คือต่อมาครับสกีมสกาล่าอิลคาบูแล้วก็ต่อมาเป็นสตีมสวีเปอร์ซาโก้ครับเดี๋ยวเรามาบอก skill ของไทเกอร์กันก่อนเนาะโคโนไบไทเกอร์ครับ auto van ครับ ถ้าเริ่ม ride phase จั่วหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับแอคนะครับ skill ล่างเนาะ act rear once per turn ทิ้งมือหนึ่งใบบวกหนึ่ง cri จบ turn skill บนนะครับก็คือจั่วจั่วเข้า turn ปกติปุ๊บจั่วตัวนี้ต่อทิ้งมือหนึ่งใบเลย ได้มือฟรีครับ มันเหมือนมันได้มือมันเปลี่ยนมือฟรีนั่นแหละเนาะ อ่ะ ต่อมาครับ Steam Scala ยูคาบุอันนี้ทุกคนก็เคยเห็นอยู่แล้วนะ เพราะเป็น promo Myturnz ก็คือ Act Van rear counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ van ได้1 drive นะครับ ก็ตามสไตล์ Blast Dark นะครับ แต่ Blast Dark เนี่ยต้องคู่แข่งไม่มี rear นะครับ ถึงจะทิ้งมือแล้วก็บวกได้เนาะ อ่ะเทคล่างครับทิ้งเอาไว้ทิ้ง stride จบ เทคล่างทิ้ง stride หรือทิ้ง superior ride นะครับ แต่ถ้าคนเล่นเล่น Vanguard ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเขาจะเรียกว่าทิ้ง stride กันเนาะ อ่ะ ต่อมาครับซอโก้ skill ครับก็คือถ้าเลือก Battle Phase นะครับ เพิ่มหรือลดให้เท่ากับ Vanguard คู่แข่งของเราหนึ่งใบนะครับ ก็คือถ้าเรา ride เป็น Rebellion ทุก turn เก็บมาได้ทุก turn อย่างนี้ก็ได้เกรด4นะครับ เพราะว่า skill มันจะส่งผลกับข้างล่างก็คือ ถ้ามันตี counter blast 4จั่ว1ใบ แล้วก็ cost จะลดลง1 counter blast ต่อ1เกรด4สมมุติก็มี Rebellion กับตัวนี้ยืนค้างบอร์ดอยู่2ตัวนี้ค้างบอร์ดซ้ายขวานะครับ ก็ counter blast 1จั่ว ถ้ามีอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้ที่มันมี skill แบบปรับเกรดอย่างเงี้ย จั่วฟรีนะครับ หรือว่าก็คืน cost ตอนตีแต่มันเอาไว้ตีก่อนไม่ได้อยู่แล้ว ต่อมาครับ เกรด1กันบ้าง เกรด1ก็อย่างที่เราบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะมี promo Myturnz 4ใบ โคโนทูธทีเกอร์4ใบ ทิ้ง stride 2ใบ แล้วก็ตัวปรับเกรด3ใบเนาะ อ่ะ เรามาดูที่ promo Myturnz ก่อนนะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ไปงานแข่ง ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้รู้ skill อาจจะสงสัยกันเดี๋ยวเราบอก skill ให้เลยนะครับ skill ครับผม เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งจากมือครับ soul blast call ตัวนี้ลง rear guard ตัวนี้บวก 5,000 จนจบ turn นะครับ จากนั้นเอา normal unit นะครับ จาก drop zone ไปไว้ใต้กอง1ใบจั่วการ์ด1ใบ ตัวนี้นะครับจะเอาไว้ใช้กับ ส่วนใหญ่นะ จะเอาไว้ใช้กับnext stage นะครับ คือตัวนี้มันเอาไว้ใช้ next stage ก็คือเอาไว้เก็บไว้รอ next stage มาคือถ้าให้พูดตรงๆแล้วคือในตัว deck เนี้ย คุณสามารถจัดแบบ stand alone ได้เลยคือ คุณ ก็คือถ้ามี PG ก็สามารถจัดได้เลยนะครับ โดยใช้ของจากในบล็อก หรือไม่ก็ซื้อในเนี้ย2เซตเซต140 จาก My Turn นะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย ถ้าใครมีสายบายอยู่แล้วก็เอากลับไปตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าใน TD มันจะให้ทิ้ง stride มาเหมือนกัน คือถ้าใครเปิด 2 กล่องอ่ะ ก็จะอย่างละ4ก็คือ8ใบ ก็สามารถเอามายัดใส่ deck นี้ได้ คือ deck เนี้ยมันสามารถจัดแยกสายได้เลยนะครับ คือไม่ต้องเอาแบบ ไม่ต้องไปเก็บรวมกันเนาะ คือแบบไม่ต้องไปเก็บรวมกันนี่คืออยากเล่นสายไหนจัดแยกได้นะครับ ขอแค่มี promo ตัวเนี้ยกับ PG นะครับ ก็สามารถจัดแยกสายได้แหละ เนาะ อุ้ยลืม รีบเก็บไปหน่อยสักที <laughs> อ่ะ เรามาต่อกันที่โคโนทูทิเกอร์เลยนะครับโคโนทูทิเกอร์ครับ auto van เมื่อเริ่ม ride phase ของเราจั่วหนึ่งใบ จากนั้นครับ ถ้าโดนทิ้งจากมือใน turn ของเราตัวนี้เลยเนาะแต่ตัวนี้จะเป็น counter blast 1จั่ว call ลง rear guard ในสภาพ rest แค่นั้นแหละ เทคมันไม่มีเลยมาก คือถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ย ตัวนี้จะดีกว่า ตัวนี้จะดีกว่าทีเกอร์เยอะเลย แต่ทีเกอร์เนี่ยมันจะมีเทคเอาไว้จั่ว เอาไว้จั่วบนนะครับ แต่โดยรวมเทคของมันคือเอาไว้ทิ้งเนาะ แต่มันเอาไว้ทิ้งกับ skill แบบ blah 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 นะครับ แต่ส่วนตัวนี้มันจะเอาไว้ทิ้งกับ next stage เอาไว้เก็บของนะ ส่วนตัวนี้เอาไว้จั่วเฉยๆต่อมาครับโดโดก็เทคบนครับ เอาไว้เปลี่ยนเกรด เปลี่ยนเกรดเท่า van จากนั้นครับ ถ้ามัน boost ให้เกรด4บวก5,000คือ boost ให้ตัวไหนก็ได้ที่ติดเกรด4ถึงจะเปลี่ยนเกรดเป็นเกรด4แล้วก็ boost ได้เนาะ ต่อมาครับ ทิ้ง stride ก็อันนี้ของสายบายนะครับ ก็มาจาก EB4 ก็ถ้าใครไม่มีรอโนเจ็ตก็ได้ เพราะว่าเดือนหน้าก็ออกแล้วเนาะเดือนรอของกล่องโนเจ็ตได้เดือนหน้าออกแล้ว ถ้าใครไม่เล่นสายบายเนาะไม่มีสายบาย ตัวนี้เดี๋ยวโนเจ็ตก็ออกแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันแต่ถ้าพูดจริงๆคือเทคบนอ่ะมันสลับ มันเปลี่ยนจากบายเป็นทิ้งแค่ของโนเจ็ตนะ เปลี่ยนจากบายเป็นทิ้ง เปลี่ยนจากบายตัวเนี้ยเป็นทิ้ง คือของตัวเนี้ยมันบายเพื่อจั่วอันนั้นทิ้งเพื่อจั่ว ส่วนทิ้ง stride เหมือนกันนะครับ ทิ้ง stride skill เหมือนกันเลย ทิ้ง stride ก็ถ้าโดนทิ้งทิ้งเกรด3ได้ คือถ้าตัวเนี้ยไปอยู่ในพรีเมียมได้เหมือนกันนะครับ เพราะมันขอทิ้งเกรด3ต่อมาครับ เกรด0ก็มีตัวเริ่มครับ ตัวเริ่มเลยก็ได้ใช้ตัวเริ่มของสายบายก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น heal 4 draw PG 4แล้วก็คี8แค่นี้ หาได้จาก promo Myturnz นะครับ หรือกล่องโนเจ็ตก็ได้ให้มากล่องละใบเนาะทีดีคุณชินแม่งให้พีให้ไม่ให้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  PG มากล่องเดียวหมดเลยก็เอ้ยใบเดียวต่อกล่องนะครับอ่ะต่อมาเป็น gift อันนี้เราจะจัดแบบเลือกไม่ได้ว่าจะไปทางไหนดีเนาะก็คือ force 1อย่างละ6กับ force 2อย่างละ6เหมือนกัน แล้วก็ Quick Shield คือถามว่าทำไมเราใส่ Force 2 อย่างละ 6หรอ สาเหตุง่ายๆครับคือ ตัว deck เนี้ย power มันอะก็แรงอยู่แล้วนะครับ power มันแรงอยู่แล้วเพราะว่าตัว Rebellion เนี่ยมันแจกตัวละหมื่นคือแถวหน้า3ใบมันแจกตัวละหมื่นอยู่แล้ว เพราะงั้นอะไม่ต้องห่วงว่ามันจะตีไม่เข้าแต่แล้วก็มันก็โดนต่อ boost ด้วยมันก็ยิ่งตีเข้าไปใหญ่นะครับยิ่งตัวเนี้ยมันบวก 5,000 ไปอีกมันก็ตีเข้าแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เวลาใช้งานผมแนะนำ deck นี้นะครับ ถ้าใครเจอ deck ที่มือหนาๆหน่อยเนี่ย แนะนำ Force One นะครับ แต่ถ้าเจอ deck มือบาง Force 2 ไปเลย Force 2 ride แรกอัด van นะครับเพราะว่า ต้องอัด ride แรกอัด van เพราะว่าคนตัว ไทเกอร์เนี่ยมันบวกแล้วอะ ตัวโคโนแฟงไทเกอร์มันบวกคีให้รีเวลเลียนเป็น2นะครับ คือถ้ารู้ว่า ride แรกปิดไม่ได้ก็โยนให้ van เลย คือ ride แรกมันโอกาสปิดน้อยอยู่แล้วแต่ โยนให้ van ดีกว่านะครับ3คีจังๆเลยถ้าเจอคี ก็เอาให้ rear guard นะครับ ตัวลืมบอกเลยตัว PG เนี่ยใครจะไปเปลี่ยนเป็น PG ที่ เป็นเกรด1ก็ได้นะครับแล้วเพิ่มคีเข้าไป เราก็จะถอดโดโดก็ได้ถอดโดโดกับเอ็ดมูฟออกก็ได้นะครับ ถอดโดโดหรือไม่ก็ซอโก้ก็ได้ นะครับ deck นี้ ใครจะไปดัดแปลงไม่ fix นะครับเพราะว่า มันอยู่ที่ดวงของคนเล่นนะครับเกียร์โคนิเคิลอยู่ที่ดวงของคนเล่นจริงๆเพราะ ว่า deck นี้เน้นดวงเป็นหลักจริงๆ คือ สไตล์การเล่น skill การเล่นมัน คือมีได้มีควรจะมีแต่ ควรจะมีดวงมากกว่าเพราะว่าดวงมันต้องใช้ดวงจริงๆนะครับ มันต้องใช้ดวงในการปูบอร์ดใช้ดวงในการไดทิกซึ่ง ใครไม่มีดวงก็เล่นยากหน่อยแต่ทุกคนน่าจะเล่นได้อยู่แล้วแหละเนาะ อ่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ